เมื่อทุกอย่างอนิจจังแล้วเราจะทำอย่างไร อนิจจังคือความไม่เที่ยง ทุกอย่างเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ชีวิตของเรานี้ก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอน แล้วเราจะอยู่กับความไม่เที่ยงนี้อย่างไร โดยมากเรามักจะใช้หลักอนิจจังสำหรับปรง คือปรงว่าอะไรต่อมีอะไรมันก็ไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป เจริญแล้วก็ต้องเสื่อมเป็นธรรมดาของมัน เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยไปตามธรรมดา ก็เลยไม่คิดแก้ไขไม่ปรับปรุงอะไร ได้แต่ปรงอนิจจังแล้วก็สบายใจ มันก็มีความสุขดีเหมือนกัน แต่ไม่ได้แก้ไขอะไรให้ดีขึ้น ที่จริงหลักอนิจจังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้มีสองขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งคือให้รู้ความจริง จะได้ไม่เอาความปรารถนาของตัวเองไปดึงดันกับมันให้เกิดเป็นความทุกข์ขึ้น แต่ให้รู้ด้วยปัญญาตามเหตุปัจจัยว่าสิ่งทั้งหลายเป็นธรรมดาอย่างนั้น ไม่ขึ้นต่อความปรารถนาของเรา แต่เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน เราต้องรู้ทันและไม่ไปทุกข์ร้อนกับมันมาก ขั้นที่สอง ต่อจากนั้นท่านก็บอกว่า เพราะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนี่แหละ เราจึงต้องจัดการตามเหตุปัจจัย เริ่มต้น เราก็ศึกษาเหตุปัจจัยให้รู้ว่า เหตุปัจจัยอะไรทำให้เกิดความเสื่อม จะได้ป้องกัน กำจัด แก้ไข เหตุปัจจัยอะไรทำให้เจริญ เราก็เรียนรู้ศึกษา แล้วจะได้เตรียมไว้ จะได้สร้างขึ้นมา เมื่อปฏิบัติถูกต้องก็ได้สองขั้น คือ หนึ่ง มีความสบายใจ คลายทุกข์ได้ จิตใจไม่ขุ่นมัวเศร้าหมอง เป็นสุขง่าย สอง ทำการป้องกันภัยอันตราย ความเสียหาย แก้ไขปัญหา และปรับปรุงพัฒนาได้สำเร็จด้วย ข้อที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ หลักอนิจจังนั้นพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เพื่อให้ไม่ประมาท สอนเมื่อไหร่ พระพุทธองค์ก็ทรงเน้นว่า อนิจจังเมื่อรู้ว่าไม่เที่ยงแล้ว ก็อย่านอนใจ สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง แม้แต่ชีวิตของเรานี้ก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เพราะฉะนั้น อย่านอนใจ จงรีบเร่งใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ อันนี้คือหลักความไม่ประมาท หลักความไม่ประมาทนี้ใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณา วินิจฉัย เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด และใช้เป็นเครื่องรักษาตัว ไม่ให้ปฏิบัติผิดพลาดต่อธรรมะได้มากมาย เพราะธรรมะต่างๆนั้น เวลาเข้าใจผิดและปฏิบัติผิด มักจะทำให้เกิดความประมาทขึ้นทันที ถ้าปฏิบัติธรรมใดแล้วเกิดความประมาทขึ้น ก็แสดงว่าได้ปฏิบัติผิดพลาดไปแล้ว ฉะนั้นความไม่ประมาทจึงเป็นหลักพุทธศาสนาที่สำคัญอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าก็ตรัสย้ำไว้มากมาย เช่นว่า ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย คนไม่ประมาทย่อมไม่ตาย คนประมาทเหมือนคนตายแล้ว อีกแห่งหนึ่งมีคำสอนว่า ความไม่ประมาทนี้เป็นหลักธรรมใหญ่ เหมือนรอยเท้าช้าง รอยเท้าสัตว์ทั้งหลายที่อยู่บนบกทุกชนิด ไม่มีรอยเท้าใดใหญ่เกินกว่ารอยเท้าช้าง รอยเท้าสัตว์ทั้งหมดนั้นจับลงได้ในรอยเท้าช้างฉันใด ธรรมะทุกข้อที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ก็รวมลงในหลักความไม่ประมาทได้ฉันนั้น หมายความว่า ธรรมะเหล่านั้นจะเกิดผลเป็นประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อไม่ประมาท ถ้าประมาทเสียอย่างเดียวแล้ว ธรรมะนั้นจะดีอย่างไร ก็ไม่ได้ใช้ เมื่อไม่ได้ใช้ก็ไม่มีประโยชน์เลย แต่ถ้าไม่ประมาทแล้ว เราก็ได้ใช้ธรรมะทุกอย่าง เรารู้แค่ไหน ก็ได้ใช้หมดทุกอย่างแค่นั้น การไม่ประมาทก็คือ ไม่ปล่อยปละละเลย ไม่นอนใจ กระตือรือร้น ขนขวาย เร่งรัดจัดทำ เรื่องนึกถึงอนิจจัง แล้วให้ไม่ประมาทนี้ พระพุทธเจ้าตรัสย้ำไว้เป็นปัจฉิมวาจา คือพระดำรัสครั้งสุดท้ายในตอนที่จะปรินิพพานว่า วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม พระพุทธดำรัสนี้แสดงชัดว่าเมื่อตรัสถึงความไม่เที่ยงแล้ว ก็ตรัสต่อด้วยความไม่ประมาท ฉะนั้นเพราะไม่เที่ยงจึงต้องไม่ประมาท สิ่งทั้งหลายเปลี่ยนแปลงไปไม่อยู่นิ่ง ชีวิตเราก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเกี่ยวข้องก็ตาม ล้วนเปลี่ยนแปลงไปทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเคลื่อนคล้อยไป สิ่งทั้งหลายก็เปลี่ยนแปลง จึงอย่านิ่งนอนใจ แต่จงเร่งขนขวาย ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ให้มีค่ามากที่สุด นี่คือหลักความไม่ประมาท ซึ่งใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต เราสามารถนำความไม่ประมาทมาใช้เป็นหลักในการวินิจฉัย จะได้ป้องกันความเสื่อม ความเสียหาย ความผิดพลาด ในการปฏิบัติธรรมได้ ถ้าปฏิบัติธรรมไม่ถูกหลัก ก็ไม่เป็นธรรมานุธรรมปฏิบัติ คือธรรมะนั้นไม่สอดคล้องกัน ไม่สัมพันธ์กันไปสู่จุดหมาย ภาษาโบราณท่านพูดว่า ไม่ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม คือปฏิบัติธรรมไม่ถูกหลักไม่สอดคล้องกัน การปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมนั้น จะต้องปฏิบัติให้รับช่วงส่งต่อกัน เต็มระบบครบกระบวนการที่จะนำไปสู่จุดหมายได้ สรุปแล้วเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอนิจจัง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาท จงเร่งขนขวาย และใช้เวลาที่เหลืออยู่ ให้เกิดประโยชน์ให้มีคุณค่ามากที่สุด ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียว ก็น่าชม